รถเจ้า mu-X ปี สองพันยี่สิบสาม พร้อมชุดแต่ง freeform ดาวน์ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ช็อตเด็ดที่สุดก็คือ step sensor ขั้นเทพ สวัสดีครับ ผมเอกอีซูซุเดี๋ยววันนี้เราจะมาชมรถเจ้า mu-X ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ พร้อมชุดแต่ง freeform นะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ จุดที่เปลี่ยนแปลงใน mu-X ตัวปี สองพันยี่สิบสาม มีอะไรบ้างนะครับ โปรเริ่มต้นก็คือดาวน์ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผ่อนนานได้ เก้าสิบหก เดือนเลยมาเดี๋ยวเรามาชมกันว่า mu-X ปี สองพันยี่สิบสาม พร้อมชุดแต่งมีอะไรบ้าง ไปเลยครับ อ่ะนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ชุดแต่งของเรานะครับ นี่ชุดแต่งนะครับเป็น freeform ตัวนี้จะเป็นตัว วี สอง นะครับ จะเป็นสองสีนะครับ สีเดียวกับตัวรถนี่ แล้วก็ตัดด้วยสีบอลสีดำนะครับขีบแดงนี่ อันนี้เป็นชุดแต่งนะครับ สเกิร์ตเป็น วี สอง ของ Auto Freeform นะครับ นี่แล้วก็พร้อมด้วยตัวหนังสือโลโก้บนฝากระโปรง Redefine นะครับ ส่วนกระจังหน้าชิ้นนี้นะครับ เป็นของปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ จะเป็นสีใหม่นะครับ นี่จะเป็นสีนี้เลย เดี๋ยวเข้ามาดูใกล้เลยนะครับ อันนี้นี่นะครับ นะครับ นี่สเกิร์ตนะครับ ชุดแต่งของ freeform วี สอง นะครับ กระจังหน้าสีใหม่นะครับ แล้ว ล้อแม็กนี่มาดูเลยล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับ เปลี่ยนลายใหม่นะครับ นี่ แต่ยางใช้เบอร์เดิมนะครับ สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ นะครับ นี่ล้อแม็กลายใหม่ แล้วก็คิ้วล้ออันนี้เป็นของชุดแต่ง freeform นะครับ นี่ มีกาบข้าง บันไดข้อบันไดด้วยนะครับ นี่มา ตามมาเลยครับ ส่วนด้านหลังนี่ ก็จะเป็นตัวสเกิร์ต ของ freeform นะครับ เป็น วี สอง ท่อกลมนะครับ ของ freeform นะครับ จะไม่บังเซ็นเซอร์ตัวที่เปิดท้ายด้วยนะครับ ที่เป็น step sensor การเปิดฝาท้ายของรถ mu-X นะครับ ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ติดนะครับ หลบไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ เป็นท่อกลมคู่ ต่อมาก็คือกันรอยด้านท้ายนะครับนี่กันรอยด้านท้ายของ freeform นะครับนี่ครอบเดี๋ยวป้ายทะเบียนนะครับอันนี้เป็นคาดเอวแบบมีไฟของ freeform นะครับนี่คาดเอวมีไฟนะครับเพื่อ ส่องสว่างในยามค่ำคืนนะครับแสงจะไม่แยงตาด้วยนะครับตรงนี้นะครับนี่ และสปอยเลอร์ด้านท้ายสีดำนะครับ อ่า นะครับ ไปแล้วเดี๋ยวเราพาไปชมภายในกันนะครับว่า เปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับใน mu-x สองพันยี่สิบสาม นี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาชมภายในกันนะครับอันนี้เราก็เปลี่ยนสีของ คอนโซลนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเปลี่ยนสีออกเป็นน้ำตาลนะครับนี่เบาะหนังก็เปลี่ยนสีนะครับเป็นสีน้ำตาลนะครับแต่เบาะเป็นคูแม็กเหมือนเดิมนะครับโอบกระชับมากยิ่งขึ้นนะครับนี่แผงประตูด้านข้างด้วยนะครับก็เปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลใหม่นะครับ นี่ อืม อ่าอันนี้เราก็พามาชมภายในนะครับแล้วก็สีของภายในที่เปลี่ยนแปลงไปใน mu-x ปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับแล้วช็อตเด็ดที่สุดก็คือเดี๋ยวพาไปชมการใช้งานของระบบ Step Sensor ขั้นเทพ แล้วก็มาดูระบบของ Step Sensor นะครับเวลาเปิดท้ายปิดท้ายเราสามารถที่จะปิดการใช้งานก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันตัวไหนกัน เชิญเลยครับ นี่ครับตัวนี้นะครับเป็นตัวปิด การเปิดประตูท้ายอัตโนมัตินะครับหรือที่เรียกว่า Step Sensor นะครับตัวนี้ถ้าเรากดปิดมันจะไม่ทำงานนะครับแล้วก็ด้านข้างอันนี้ก็คือเปิดท้ายนะครับภายในรถนะครับในขณะที่รถจอดนะครับสามารถเปิดได้นะครับอันนี้แอร์ตอนที่สองนะครับนี่สามารถปรับแรงได้นะครับหนึ่ง สอง สามนะครับไป เดี๋ยวเรามาชม Step Sensor ด้านท้ายต่อครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับ Step Sensor ใน mu-x ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับว่ามันใช้งานยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเปิดเองปิดเองนะครับเมื่อเราเดินเข้าไป ข้างท้ายรถเพื่อที่จะเก็บของนะครับ นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาชมกัน นี่นะครับประตูท้ายก็จะเปิดเองอัตโนมัติแบบนี้นะครับเมื่อเราเก็บสิ่งของเสร็จแล้วนะครับภายในระยะเวลากำหนดนะครับประตูด้านท้ายก็จะปิดเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับปึ๊บ นี่ครับ นี่ประตูท้ายก็จะปิดเองนะครับ อันนี้คือ step sensor นะครับ เป็นการเปิดประตูท้ายนะครับ ด้วยอัตโนมัตินะครับ และปิดเองอัตโนมัตินะครับ ที่อยู่ในรุ่น mu-X Ultimate นะครับ ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้เป็นสเต็ปขั้นเทพนะครับ อ่ะเราก็พาชมเจ้า mu-X Ultimate นะครับ ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ไปแล้วนะครับ พร้อมชุดแต่งออโต้ freeform นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับดาวเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผ่อนได้ เก้าสิบหก เดือนนะครับ นี่เป็นยังไงโปรสิ้นปีนี้นะครับ เราจัดให้คุณลูกค้าได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น mu-X Active แต่งแบบไหนอยากได้อย่างไหนนะครับ บอกทางเรามาได้เลย เดี๋ยวเราจัดการให้นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ แล้วก็ Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ เอกอีซูซุเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ